skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย กำลัง reload กำลังยิงสู้ ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
โดนต่อยยังกับแมลงวัน
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่กำลัง reload ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย พบเป้าหมายกำลังยิงน็อกศัตรูไปสองสามราย ถูกน็อกฉันต้องการความช่วยเหลือ
ทำไมเพื่อน
ใจเย็นเพื่อนเราไม่ได้มาเล่นเรามาฝึก b-hop ไปเฉย เพื่อนออกเลยก็ได้
โอเคครับ
ได้เวลาไปแล้ว กำลังขว้างฐานกระโดด ไปที่นี่กันเถอะ
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โอ้โหมันดีดีจริงๆ